สวัสดีครับผมชื่อว่าอะไรครับ
ฟุกครับผม
อ่าอยู่ปีไหน
อยู่ปีสี่ครับผม
ถ้าเกิดว่าน้องเตะตะกร้อได้มากกว่าพี่เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนให้โอกาสคนละสามครั้งโอเคนะ
ได้ครับ ได้ครับ
หนึ่ง
โอ้โห แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบสองโอ้ย เรียบร้อย พี่ขอมือหน่อย
มาพี่
ถึงมา
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
หาอะไรมาเกี่ยวกัน
เฮ้ย ยาว เอ๊ ผมมีโอกาสสามครั้งใช่ไหมพี่
ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่แถมมาเลยสี่ครั้งอ่ะ
ได้ครับ
หนึ่ง สอง อ้าว รอบที่สามเชิญ
เฮ้ย
ถ้าเกิดรอบนี้ได้สิบสามครั้งเอาไปเลยสามร้อย
โอ้โห
สามร้อยนะสามร้อยเอาไปเลย เอาไปเลยสามร้อย เอาไปเลยสามร้อย สี่
โอ้
ถ้าแก้ตัวเงินรางวัลเหลือห้าสิบเอาวะ
ได้ครับ ไปครับ
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
รอบสุดท้ายถ้าเกิดว่าชนะพี่จะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร
เอาไปซื้อน้ำครับ เอาไปซื้อน้ำครับ
ขอให้โชคดีครับเริ่ม
ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยอีกแล้ว
ตกน้ำอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากวาร์ปเนี่ยอ่ะ
F L U K E underscore K R I S A D A ครับผม
โอเคครับผมมาเดี๋ยวต้องเอาไปตากกัน
ขอบคุณครับ ได้ครับ
โอเค